สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกดสกิน ultimate ฟรีแบบง่ายๆ ภายใน 10 นาทีนะครับ 10 นาทีครับ อย่างแรกเลย เราไปที่กิจกรรม นี่นะปึ๊บ เห็นไหมผมได้แล้ว นี่ ไปดูที่เพื่อนก่อน อันดับแรกคุณจะต้องมี ID รอง 3 ID เห็นไหมเนี่ยผมใช้ ID รองหมดเลย ID ที่ไม่ได้เล่นเนี่ย แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป กดเพิ่มเพื่อนเสร็จ เราก็ส่งดอกไม้ นี่ เอาให้เต็มเลยนะ นี่ กดส่งดอกไม้ไปเลยให้เต็ม เห็นนะ พอมาเต็ม200อันนี้ตัวอย่างครับ พอมันเต็ม200ปุ๊บ3 ID แล้วเราก็มากดส่งโค้ดให้ตัวเราเอง ที่นี่เลย3 ID แป๊บเดียวได้เลย นำไปใช้กันนะ ขอบคุณครับ